สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้ด้วยเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของริโอ เอ็นกูโมฮาและเทนิโอนี่กันนะครับ เรื่องแรกนะครับริโอเปิดเผยว่าเกมที่ลิเวอร์พูลชนะโยโกฮาม่าได้สำหรับเขาแล้วเป็นเกมที่สำคัญมาก การลงสนามในฐานะตัวสำรองและสามารถสร้างผลกระทบให้กับทีมได้ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก และเขารู้สึกดีใจที่สามารถยิงประตูได้ อย่างไรก็ตามเขามองว่าประตูที่เขายิงได้นั้นเป็นแค่ประตูแรกจากอีกหลายๆประตูที่จะตามมาในอนาคตเท่านั้น เขาจึงต้องตั้งใจพยายามทำงานหนักต่อไป และแสดงให้ผู้จัดการทีมได้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เรื่องต่อมาริโอเปิดเผยว่าร็อบโบช่วยและสอนเขามากมายหลายเรื่องเลย ร็อบโบเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง และเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลก การได้ร็อบโบคอยยืนช่วยเหลืออยู่ข้างหลัง มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว เรื่องต่อมาริโอมองว่าประตูที่เขายิงได้เกิดจากความผิดพลาดของผู้เล่นโยโกฮาม่าก่อนที่จะยิงประตู เขาได้ถามตัวเองในหัวไว้ว่าเขาควรยิงประตูดีไหม หลังก่อนหน้านี้เขามีโอกาสแต่ทำไม่สำเร็จ ดังนั้นเขาจึงดีใจมากที่สุดท้ายแล้วยิงประตูได้ เรื่องต่อมาริโอเปิดเผยว่าหลังจบเกมพี่ชายของเขาได้ส่งข้อความมาแสดงความยินดี พี่ชายและแม่ของเขาคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิต พวกเขาทั้งคู่จึงน่าจะดีใจกันมากๆที่เห็นเขายิงประตูได้ เรื่องต่อมาริโอยืนยันอีกครั้งว่าเขาจะยังคงไม่เร่งรีบกดดันตัวเองให้เล่นทีมชุดใหญ่ให้ได้ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นยังเด็กอยู่ จึงไม่อยากเร่งรีบอะไร แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากแสดงให้ผู้จัดการทีมได้เห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้าง และไม่อยากชะล่าใจ ตอนนี้เขาแค่ต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ เพื่อตัวเขาเองและสโมสรลิเวอร์พูล เรื่องต่อมานีโอนี่เปิดเผยว่าประสบการณ์ปรีซีซั่นในปีนี้แตกต่างจากประสบการณ์ปรีซีซั่นก่อนที่ผ่านมามาก โดยเฉพาะลักษณะของประตูที่เขายิงได้ เขาคิดว่าประตูที่เขายิงได้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เขาดีใจที่สามารถสร้างผลกระทบให้กับทีมหลังลงสนามในฐานะตัวสำรองได้ ที่ผ่านมาเขาอยากแสดงให้ทุกคนได้เห็นมาโดยตลอดว่าตัวเขาทำอะไรได้บ้าง เขาและริโอรู้ตัวเองกันดีว่าพวกเขาทั้งคู่สามารถทำอะไรได้บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการแสดงให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาทำได้ เรื่องต่อมานีโอนี่ยืนยันอีกครั้งว่าปรีซีซั่นปีนี้นั้นแตกต่างจากปีที่แล้วจริงๆ เพราะปีที่แล้วมีทั้งยูโรและโคปาอเมริกา เลยทำให้ปรีซีซั่นปีที่แล้วไม่มีนักเตะทีมชุดใหญ่เข้าร่วมปรีซีซั่นมากนัก เขาจึงถือว่าปรีซีซั่นปีนี้เป็นปรีซีซั่นแบบเต็มตัวครั้งแรกของเขาที่มีนักเตะชุดใหญ่อยู่ครบ การได้เรียนรู้ประสบการณ์จากนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกบางคน ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตอนนี้เขาจึงแค่ต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เรื่องต่อมานีโอนี่เปิดเผยว่าตอนที่เขาและริโอเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดเล็ก เขาและริโอพยายามเล่นร่วมกันในสนามมาโดยตลอด เขาและริโอจึงเข้าใจกันเป็นอย่างดี ส่วนประตูที่เขายิงได้นั้นเกิดขึ้นก็เพราะเขาสังเกตเห็นว่าฟิมปงชอบเลี้ยงบอลทางริมเส้น เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อรอทำประตู โดยระหว่างนั้นเขาก็พยายามเตือนตัวเองให้มีสมาธิกับเกม และพยายามส่งบอลเข้าประตูในทิศทางที่เหมาะสมให้ได้ เพราะบางครั้งการยืนอยู่ในเขตโทษใช่ว่าคุณจะทำประตูได้เสมอไป และเรื่องสุดท้ายนะครับนีโอนี่เปิดเผยว่าทุกคนที่อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลนอกจากจะช่วยพัฒนาเขาและริโอเป็นนักเตะที่ดีขึ้นแล้ว ทุกคนยังช่วยพัฒนาพวกเขาทั้งคู่เป็นคนที่ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทุกวันนี้เขาและริโอจึงพยายามทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ 100% ทุกครั้ง อีกทั้งยังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น โดยไม่หลงระเริงกับความสำเร็จ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของริโอ เอ็นกูโมฮาและเทนิโอนี่นะครับผมเด่นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์พิเศษของอาร์เนอร์ สล็อตกันนะครับโดยบทสัมภาษณ์บทนี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ชล็อตได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนที่ทีมลิเวอร์พูลจะเดินทางกลับอังกฤษหลังจากจบทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียนะครับเรื่องแรกชล็อตมองว่าเมื่อมีผู้เล่นในทีมย้ายออกไปไม่ว่าจะเป็นเทนต์อาร์โนหรือลูโชทีมลิเวอร์พูลก็จำเป็นต้องหานักเตะที่มีคุณภาพเข้ามาแทนที่อย่างไรก็ตามนักเตะที่มีคุณภาพบางครั้งก็อยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วตอนนี้ในตำแหน่งปีกซ้ายลิเวอร์พูลมีทั้งกักโปและเอ็นกูโมฮาที่แสดงให้เห็นสัญญาณที่ดีนอกจากนั้นแล้วฟลอเรียนเวียตก็สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้เช่นกันตอนนี้เขาจึงคิดว่าเขามีตัวเลือกให้ใช้งานในตำแหน่งปีกซ้ายมากมายที่มีคุณภาพแต่แม้จะเป็นเช่นนั้นหากลิเวอร์พูลพบว่ามีโอกาสที่ดีในตลาดนักเตะลิเวอร์พูลก็จะไม่ลังเลแน่นอนสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของนักเตะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเซ็นสัญญานักเตะที่มีคุณภาพเข้าสู่ทีมมาหลายคนแล้ว เรื่องต่อมานะครับชล็อตเปิดเผยว่าแม้เขาจะติดตามดูฟอร์มของริโอ เอ็นกูโมฮามาโดยตลอดและรู้สึกประทับใจที่ริโอสร้างผลกระทบให้กับทีมได้แต่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ลงเล่นแค่2เกมเท่านั้นที่เอเชียและยังไม่ได้เจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกเลยการลงเล่นพรีเมียร์ลีกทุกๆ3วันโดยมีเกมแชมเปี้ยนลีกแทรกกลางนั้นเป็นงานที่ยากอีกหนึ่งระดับเลยเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกของริโอจึงขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของริโอ ริโอต้องโชว์ฟอร์มที่ดีให้เห็นแบบนี้ในทุกๆวันทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่ง อย่างไรก็ตามถ้าริโอยังเล่นได้ดีแบบนี้ต่อไปเหมือนในเกมนัดล่าสุด เกมที่แข่งกับโยโกฮาม่าจะไม่ใช่เกมนัดสุดท้ายที่ริโอเล่นให้กับลิเวอร์พูลแน่นอน เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าฟลอเรียนเวียตคือนักเตะในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสร การได้ตัวเวียตมาร่วมทีมจึงเป็นเรื่องที่ดีมากลิเวอร์พูลซื้อนักเตะตามโปรเจกต์หรือแผนงานที่ได้วางเอาไว้ ไม่ใช่แค่ซื้อกองกลางเข้ามาให้ได้แค่นั้น การซื้อนักเตะตามโปรเจกต์ของสโมสร เป็นวิธีการที่ลิเวอร์พูลดำเนินการมาหลายปีแล้วลิเวอร์พูลพยายามคว้าตัวนักเตะที่สามารถเพิ่มคุณภาพให้แก่ทีมมาร่วมทีมให้ได้เสมอ เรื่องต่อมาชล็อตตอบโต้ข่าวดราม่าเรื่องการใช้เงินทุบสถิติซื้อนักเตะที่ถูกผู้คนบางกลุ่มวิจารณ์อย่างหนักว่าเขาเชื่อว่าทุกคนก็รู้ดีอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่านี่เป็นซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูลใช้เงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร แต่ในด้านรายรับลิเวอร์พูลก็ขายนักเตะออกจากทีมโดยได้กำไรเยอะเช่นกัน การขายควันซ่า เทนต์ เคเลเฮอร์ และดีอาร์ต การซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เป็นแผนการที่ลิเวอร์พูลได้วางเอาไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามองอย่างเป็นธรรมลิเวอร์พูลใช้เงินซื้อนักเตะเยอะก็จริง แต่ก็ได้เงินจากการขายนักเตะเยอะเช่นกัน และเรื่องสุดท้ายนะครับชล็อตเปิดเผยว่าแม้ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมมากมาย แต่นักเตะแกนหลักที่เป็นคนสำคัญของทีมก็ยังอยู่ภายในทีมเหมือนเดิม ช่วงนี้เขาจึงจำเป็นต้องหาวิธีการปรับตัวให้นักเตะใหม่เล่นร่วมกันกับนักเตะเก่าให้ดีให้ได้อยู่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ที่เฟเยนูร์ดสมัยอยู่ที่เฟเยนูร์ดเขาต้องขายนักเตะออกจากทีมถึง 14 คน และต้องซื้อนักเตะใหม่เยอะมาก ที่ลิเวอร์พูลเขาเสริมทีมเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น และแต่ละคนก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมาก ส่วนกลุ่มนักเตะหลักก็ยังอยู่ครบ ตอนนี้จึงถึงเวลาแล้วที่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา เพราะทีมคู่แข่งของลิเวอร์พูลก็ไม่เคยหยุดพัฒนาเช่นกัน ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของฟลอเรียนเวียตกันนะครับ เรื่องแรกหลุยส์ ดีอาร์ตนะครับซึ่งเพิ่งย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมายอมรับว่าบทสนทนาที่เขาคุยกับฟลอเรียนเวียตมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจย้ายทีมเช่นกัน โดยดีอาร์ตได้ออกมาเล่าเรื่องนี้ไว้ว่าเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับเวียตอยู่ 2-3 ครั้ง และเวียตบอกกับเขาว่าบุนเดสลีกาเป็นลีกที่เข้มข้นมากคล้ายกับพรีเมียร์ลีกมันเป็นลีกที่เน้นการปะทะทางร่างกายและสนามแข่งก็เต็มทุกนัดนอกจากนั้นแล้วเวียตยังบอกอีกว่าเมืองมิวนิกเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเขาจะต้องชอบที่นั่นแน่ๆและเวียตยังอวยพรให้เขาโชคดีอีกด้วยเรื่องต่อมานะครับมีรายงานข่าวจากทางฝั่งเยอรมันนะครับรายงานออกมาว่าฟลอเรียนเวียตอาจจะกลับไปที่เยอรมันในสัปดาห์หน้า เพื่อกล่าวอำลาแฟนบอลทีมเลเวอร์คูเซนนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องฟลอเรียนเวียตประจำวันนี้นะครับผมประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องอิซักกันนะครับ เรื่องแรก The Athletic สื่อคุณภาพยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกำลังฝึกซ้อมเดี่ยวอยู่ที่ศูนย์ฝึกซูเบตาของสโมสรเก่าของเขาอย่างทีมเรอัลโซเซดัดอยู่นะครับขณะที่สถานะของเขากับนิวคาสเซิลยังเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน ทั้งนี้นะครับอิซักเคยเล่นให้กับเรอัลโซเซดัดเป็นเวลา 3 ปี โดยลงสนามให้กับโซเซดัดไปทั้งหมด 132 นัดนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับเดฟโอซีคอปนะครับสื่อสายหงเจ้าดังในโลกโซเชียลที่ผมให้ความน่าเชื่อถือ 95% ได้ออกมารายงานพิเศษว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะใช้กลยุทธ์ซื้ออิซักมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการยื่นข้อเสนอประมาณ 140 ล้านปอนด์รวม add-on เพื่อซื้ออิซักแต่แบ่งจ่ายเป็น 2 งวดนะครับโดยงวดแรกปีนี้นะครับลิเวอร์พูลจะจ่ายเงิน 60 ล้านปอนด์ให้กับนิวคาสเซิลไปก่อน ส่วนงวดที่2ลิเวอร์พูลจะจ่ายปีหน้าอีก 60 ล้านปอนด์นะครับพร้อมโบนัส add-on ตามผลงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะทำให้มูลค่าค่าตัวอิซักอาจสูงถึง 140 ล้านปอนด์เลยนะครับถ้าอิซักทำตามเงื่อนไขของโบนัส add-on ได้สำเร็จนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องอิซักประจำวันนี้นะครับก็รอดูไปด้วยกันนะครับว่าเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลจะยื่นซื้ออิซักอย่างเป็นทางการสักทีนะครับหรือว่าบางทีนะครับจะยื่นซื้อวันนี้เลยนะครับก็อาจเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เช่นกันนะครับณตอนนี้นะครับที่ยืนยันได้ก็คือนักข่าวสายหงส์รวมถึงเดวิสออนสตีนและโรมาโนก็ไม่ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลเลิกสนใจซื้ออิซักแต่อย่างใดนะครับแม้สื่อสายทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะออกมารายงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่านิวคาสเซิลจะบีบบังคับอิซักลงเล่นต่อไปกับทีมก็ตามนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ